เวลานี้ก็เป็นเวลาที่แนะนำในการเจริญพระกรรมฐา,านแต่ว่าในตอนต้นจะขอแนะนำถึงหลักกรรมฐานทั่วไปก่อนเวลาใกล้ๆจะบ่ายเวลาใกล้ๆบ่ายโมงจึงจะแนะนำวิธีปฏิบัติพุกรรมฐานเฉพาะประตูยิธิคือเ,เวลาตอนต้นนี้เคยแนะนำหลักสูตรกรรมฐานทั่วๆไป กาจริงการขึ้นต้นเหมือนกันทุกกองกรรมฐานจริงๆมีสี่สิบกองหลักการที่ผ่านมาแล้วที่เราีเล่าสู่กันฟังมาเหมือนกันหมดทุกกองจะแยกกันต่อเมื่อแยกกองไปทําโดยเฉพาะแต่ต้องได้เบื้องต้นก่อนสําหรับวันนี้ก็จะยุตจะงดสุขาาปัสกไว้ชั่วคราวเมือวานนี้พูดถึงฌาน วันนี้ก็จะนำกำลังค้นชาตมาใช้ในด้านความเป็นทิพย์ที่เรียกว่าทิพย์ุญญาณแต่ความจริงทิจุกุยานนี้ก็ศึกษากันมาแล้วท่านที่ยังไม่ได้ปเดี๋ยวก็ฝึกก็อย่าขอ,อนำผลของทิพยุกุานมาเล่าสู่กันฟังในเมื่อทุกคนได้ทิพยกุกุานแล้วอย่าลืมว่าทิพย์ุกุยานแปลว่า มีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์คือใจทิพย์นั่นเองทิพยคุยานที่เป็นพื้นฐานของยานอีเจ็อย่างรวมทั้งทิพยคุยานด้วยก็เป็นแปดอย่างนี่ความจริงสำหรับท่านที่เจริญได้แล้วทต่คนจะทำการรมฐานยานทั้งแปดอย่างนี้คล่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระในะมีความสำคัญมากจำเป็นต้องทำให้ได้และให้คล่องเมื่อมีเวลามาก ความจริงการฝึกให้คล่องก็ใช้ไม่ใช้เวลาไม่มากนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราคล่องในทิยคุย,ยานยานอีเดอย่างก็ได้เท่ากันเป็นเปได้รู้จักวิธีใช้ทนเองไม่มียากคำว่าทิศคุย,ยานแปลว่าความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิศหรือว่าใช้ภาษาชาวบ้านเรียกว่า จากใจทิพย์คือเอาจิตรู้แทนตาเวลาที่เราจะใช้เราหลับตาก็ไม่ใช้ตาใช้ใจถ้าทุกคนได้ทิพยานแล้วพยายามฝึกให้แคล่วคล่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่จะใช้กำลังยานเพื่อความรู้ได้ความเป็นทิพย์ถ้ามีเวลามากดับแรก พิจารณาไข้ทรนร่างกายเสียก่อนให้เห็นว่าร่างกายของเรานีไมันเกิดมาเพื่อทุกข์ต้เป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายที่มีในโลกทั้งหมดจะเป็นรายกายเรากายเขากายไทยกาย,าย,ายมนุษย์กายสัตว์เหมือนกันหมดมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางมีการสลายตัวในที่สุด ตาดาที่เกิดทุ่งขึ้นก็มีแต่ความทุกข์ความเหน็ดเหนื่อยก็ความทุกข์ความร้อนเกินไปก็ทุกข์หนาวเกินไปก็ทุกข์ความหิวความกระหายก็ทุกข์ความปรารถนาไม่ค่อยสมหวังก็ทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ความรักแกร่เจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายก็ทุกข์ไม่ในเมื่อเห็นว่้ร่างกายเป็นพื้นฐานของความทุกข์ก็คิดต่อไปว่าต่อได้ไป เราในเมื่อเราเห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์ต่อไปเบื้องหน้าถ้าบังเอิญนี่ร่างกายสลายตัวแล้วเราไม่ต้องการร่างกายนี้อีกเราต้องการจุดเดียวคือนิพพานพอคิดอย่างนี้แล้วใจจะสงบจากกิเลสเมื่อใจสงบจากกิเลสก็ใช้อนาปานุสติคือลมให้ใจเข้าออกก็คำภาวนาแต่ก็อย่าใช้อารมณ์ให้เครียด ให้อารมณ์ใจเบาๆแบบสบายๆเอาในใจจับพระรูปประโคมององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ชัดเนจนแจ่มใสถ้าเราเห็นพระพุทธเจ้าไม่ได้แล้วก็ดูพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งนึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์นั้นในจุดนี้ถ้าเรานึกจิตใจนึกเห็นภาพพระพุทธรูปก็ดีได้เห็นพระพุทธเจ้าก็ดีชัดเนจนแจ่มใสขนาดไหน ภาพอันนี้จะเป็นพื้นฐานในการเห็นของภาพทุกภาพต่อไปชนาเมื่อในเมื่อใช้กําลังทิพยานที่เรียกว่ายังเป็นชื่อทิพยานอยู่แล้วก็ต้องการเห็นยังเห็นเทวด,ดาเห็นนางฟ้าเห็นพรหมเห็นนรกเห็นเปรตเห็นสุรายเห็นสีฉันเห็นเขตแดนต่งตงางๆจักรวาลทั้งหมดในดาวดวงดาวต่างๆต,ต้องการเห็น ใครอยู่ที่ไหนเราอยากจะเห็นใจมันก็เห็นไปหมดอย่างนี้เที่อมีสภาพแจ่มใสของความเป็นชิด์นี่คำว่าทิพกุยานก็แค่เห็นกันที่ไปได้ไปกำลังของพิญญาแล้วเจ้ต่อไปเราก็ใช้ยาที่สองต่อยานที่สองคือจุตูปปาติยาน คำว่าจตูปปะยะะยายตญาณิรู้การเกิดและการตายของสัตว์ท่างเขียนอย่างนั้นนี่ก็หมายความว่าเรานึกถึงคนหรือนึกถึงสัตว์หรือว่าเห็นคนหรือว่าเห็นสัตว์เห็นแล้วปั๊บเราอยากจะทราบว่าบุคคลคนนี้สัตว์ตัวนี้ก่อนจะเกิดมาเป็นคนมาจากไหนมาจากนรก เนี่มาจากเปรตมาจากสุรกายมาจากสติฉานมาจากคนมาจากเทวดาหรือปรมังฟ้าก็ตามเราอยากจะทราบเราก็จะทราบได้ทันทีว่าการเกิดของเขานี่มาจากไหนตอนนี้ในท่านทราบข่าวถึงคนตายสัตว์ตายอยากจะทราบว่าคนที่ตายและสัตว์ที่ตายนี่ตายจากโลกนี้แล้วไปไหน เราจะเห็นภาพนั้นนะรู้ได้ทันทีว่าเขาผู้นั้นมีความสุขมีความทุกข์ไปขนาดไหนการรู้อย่างนี้เรียกว่าจุตูปปญญาติยานแต่ความจริงเขาไม่ฝึกอะไราตามแบบฉบับเขาต้องฝึกแต่ว่าผมพยายามลองทำมาแล้วไม่มีความจำเป็นต้องฝึกมีความสำคัญที่ทิพย,ยานตัวเดียวญาณเดียว ้าทุภยาดีการข้องตัวรล้วมก็รู้เองนี่ต่อไปก็เป็นเจโตบริยญาณาเจโตบริยานี่มีความสำคัญคือการรู้ใจของคนอื่นต่ก่อนที่เราจะรู้ใจคนอื่นะเรารู้เราต้องเห็นใจเราก่อนรู้ใจเราก่อนคําว่ารู้คือเห็นใจของเรากดีใจเขาบุคคลอื่นก็ดี ตามลักษณะวิสุทธิมรรคจะบอกมีอาการอยู่หกอย่างลักษณะของจิตแต่ว่าถ้าโดยย่อแล้วก็เป็นสามอย่างคือในจิจตสีดำจิตสีจิตสีขาวจิตสีแดงแต่วิสุทธิมรรคเพื่อขยายไปหกอย่างว่าดำมากหรือดำน้อยขาวมากหรือขาวน้อยแดงมากหรือแ,แดงน้อยอันน,นี้เราไม่จำเป็นให้แค่สามอย่างพอ นี่อย่างหยาบนะเป็นวิธีดูจิตอย่างหยาบล้วก็ฝึกดูใจของเราใจของเราเวลาที่อารมณ์มันสบายอารมณ์ของสีของจิตเป็นยังไงตอนนี้สีของจิตโดยทั่วๆไปเขาพูดก่อนว่าถ้าจิตสีดำมีความทุกข์จิตสีขาวมีอารมณ์ทรงตัวเบิกขาคือเฉยเฉยม่อารมณ์สบายสบาย ถ้าจิตสีแดงมีความสุขมีความยินดียินดีจากผลที่ได้มาจากวัตถุที่ได้มานี่เราก็ต้องพยายามฝึกจิตของเราดูใจของเราก่อนดูใจเราว่าใจของเราเวลานี้กำลังใจเป็นยังไงมันมีสีอย่างไงตื่นเช้าเมื่อจะมีความสำคัญอันนี้ไม่ยากแต่ว่าอย่าเข้าขัางตัว แต่หินกำลังจิตของเราเป็นสีเนื้อธรรมดาสีเนื้อธรรมดา,ไม,าไม่ใช่เขียวไม่จะแดงไม่ช่ขาวอย่างเมื่อกี่นี้สีเนื้อธรรมดามันก็ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ไม่มีความยินดีก็ถือว่าจิตนี้ยังมีกิเลสมากยังมีความเศร้าหมองมากเนี่นต่อไปก็พยายามทำสมาธิให้สูงขึ้นมีใจสะอาจขึ้นพยายามนะครับอย่าวอนอย่าให้ัวดใจ เวลานั้นจะเพราะเวลานั้นท่านอิวอน,นะงับอารม์ใจมีความสุขถ้าจิตก้าวเข้าถึงสู่ขั้นปฐมฌานเอางี้ก่อนถ้าจิตเริ่มเข้าถึงปีติอาภาพของจิตจะมีกระแสคล้ายๆกับสีเนื้อแต่ว่าเหมือนมันสีเนื้อเรื่อมเป็นมันขึ้นมาสีเลื่อมขึ้นมา ถ้าจิตเข้าเสื้อเข้าเข้าทิ้งปฐมมชานชืชานที่หนึ่งรอบรอบตัวของจิตทั้งหมดนจ็งสมมติตกลมเปลือกรอบเข้าไปทั้งหมดทุกด้านมันจะเป็นแก้วประมาณหนึ่งในสี่แล้วก็ต่อไปถ้าจิตเข้าทิ้งชาในสองก็จะไปแก้วใสเข้าไปในสองในสี่ลึกเข้าไป ถ้าจิตเึ้นชาในสามมันจะเป็นแก้วหมดตัวแต่จะมีแกางคลางเป็นสีแดงถ้าจิตเข้าชาในสี่ 4, มันจะจิตเป็นแก้วใสทั้งหมดแกงกลางจะหายไปนี่การฝึกดูจิตต้องดูทุกๆวันพยายามฝึกให้คล่องเพื่อเป็นการรู้กำลังใจของคนอื่นต่อไปถ้าเราใช้กำลังเขาวิปัสสนาหยาญควบ คือศีลสมาธิปัญญาในตังควดอยู่แล้วตอนี้เราไมา่ใช่กําลังวิปัสนาญาณขั้นมีความสําคัญเอาขั้นตัดก,กิเลสกันวิปัสนาญาณขั้นตัก,กิเลสถ้าหาปฏิบัติแบบสมสี่สุ้าเนี่ยมันชาน้าเหลือเกินต้องปฏิบัติตามขอบเขตที่เขาจะพึงได้กันมีปัสนาบยายนญาณขั้นแรกที่เราจะใช้เกิดคือใช้การตัดสัญญาณสามตรง สัโยชน์สามมีอะไรบ้างคือหนึ่งสกายติสองวิจิกิจฉาสามริรปรตาปรามาตก็มีแค่สามอย่างถ้าตัดได้สามอย่างอย่างหยาบไร้ออย่างกลางเป็นประโสดาบันถ้าตัดได้อย่างละเอียดเป็นพระศิษาคามีอันนี้ก็ไม่ยากอันดับแรกแเรวก็จับเข้าตัดสังยญาโตต้นคือสกายติ สกายติถิเต็แปลว่าคือว่าสกายติจริงแปลว่ามีความรู้สึกว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราคือมีความรู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยมันจะทรงอยู่ตอดกาลมันจะไม่แก่มันจะไม่ป่วยมันจะไม่ตายเพราะมีความเผลอจากกิเลสก <c oughs> ารตัดสกายติฐิก็ยอมรับตามความเป็นจริง ว่าร่างกายของเรานี้มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นต่อไปมันก็แก่ขึ้นไปทุกวันทุกวันในช่วงที่ทรงตัวอยู่มันก็มีการป่วยไข้ม่ชี้แบายมีความหิวมีความกระหายมีความเดือดร้อนถ้ามีการพัดพลาดากของรักของชอบใจในที่สุดมันก็ตายไอ้ยอมรับนับถิวร่างกายตายร่างกายตายก็รู้กันแค่ตาย ปัญญายังไม่ได้ใช้สูงรู้แค่นี้มีความเข้าใจตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันต้องตายกันแน่แล้วก็ใช้ปัญญานิดหนึ่งว่าความตายถ้าตายขึ้นมาแล้วมันจะไปไหนกันบ้างถ้าจิตของเราชั่วเวลาตายไปอบายภูมิถ้าจิตของเราพองใสมีอารมณ์ป็นกุศลจะไปสวรรค์หรือไ,ไปพทมโลกหรือไปนิพพาน ดังนั้นก็เป็นการป้องกันอาบายภูมิคือว่าก่อนจะตายเราไม่ยอมไปอาบายภูมิจิตใจก็น้อมเข้าไปยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจนี่ต้องนับถือด้วยความจริงใจไม่ใช่สัตว์วันนับถือเวลาที่นั่งกรรมฐานนะความรู้สึกอย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะเวลาจเจริญกรรมฐานแล้วทั้งวัน นั่นหมายความถ้าจิตว่างาจอารมณ์อ,อื่นมันจะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้สักมันหนึ่งข้างหน้ามันก็ตายแต่ส่วนใหญ่ถ้าจะคิดว่าอาจจะตายวันนี้ก็ได้เปาะมันไม่ขอนธรรมดาร่างกายจะตายไม่ใช่สิ่ธรรมดาในตอนนี้ในเมื่อยอมรับผืเพื่อเจ้าพระธรรมพระเดียทสงด้วยความจริงใจก็เป็นจุดหนึ่งที่จะป้องกันในใบภูมิแต่ว่ายางกันไม่ได้ตลอดก,กาล ต่อไปก็ศีลปติปรามาสอัน,นที่ยอมรับนะั่งถือพระพุทธเจ้าประทาประสงค์ในตัดสัญญาข้อที่สองคือวิจิกิจฉาไม่สงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ในข้อที่สามศีลปตาปรามาสรักษาศีลให้เคร่งครัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้ากับกำหดสิบเราจะไม่ยอมละเมิดเด็ดขาดฉะนั้นหมายความว่า ยังไงก็ตามจะไม่ละเมิดกันแน่แตอนนี้เราก็มาตรวจดูวันหนึ่งการลืมความตายเขาเรามีไหมเราจะเห็นว่ายังไม่ลืมความตายไม่แล้วไม่ลืมความตายมีความไม่ประมาทในชีวิตที่ว่าความตายอาจจะเข้าถึงเราในวันนี้ไ้เสมอเยอะก็พยายามทำความดียอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์หลังจากนั้น กักษาสินหาหาครบถ้วนพอถึงรักษาสินห้าหครบถ้วนนี้ก็ดูอารม์ใจถ้าบังอื่นกำลังใจเล่าห่างนิพผ่านมาก่อนมาเข้าถึงจุดนี้กำลังใจมีความมั่นคงคิดไปจุดเดียวว่าถ้าเราตายเราเวลานี้เราต้องการพันิพานอิตรักพันิพานอย่างเดียวขึ้นยื่อสวรรค์ก็ดีพรมโลกก็ดีไม่มีความต้องการสำหรับเรา ตอนนี้เข้าเขโครตภูยายนของโสดาบันหลังจากนั้นถ้าความเป็นโสดาบันเขาถึงจิตยอมรับนัถือกฎธรรมดาเริ่มมีขึ้นอารมณ์เริ่มเริ่มเยือกเย็นแต่ยังไม่สามารถตัดราคะโทสะโมหะได้นะแต่ว่าราคะโทสะโมหะยังมีอยู่แต่ถ้าว่าอยู่ในขอบเขตของสินห้าตัวความว่าจิตใจเริ่มมั่นคง จิตใจเรื่องเยือกเย,ย็นลงแย่งกระถูกนินทาว่าร้ายเราเคยเคยโกรธมากมันก็โกรธไปกันจะโกรธน้อยลงหรือว่าโกรธชาลงความมั่ับมดร้ายการจองล่างจองผ่านไม่มีโกรธแล้วก็แล้วก่อนไปผ่านแล้วก็แล้วก่อนไปถ้าจิตใจของเรามีความรู้สึกว่าชีวิตนี่มันต้องตาย แล้วก็เรายอมรับนับถือพระเจ้าพระธรรมพระอริสง์มีศีลห้ากับหนดสิบบริสุทธิ์ถ้าเรามั่นใจจริงๆอย่างนั้นเวลาว่างหน่อยหนึ่งก็ใช้กําลังอทิปุญญาณเป็นเจโตริยานดูจิตใจของเราเองไว้ว่าเวลานี้เราเป็นมนโสดาบันแล้วดียังดูสิขาบทเราไม่บกกร่อง แต่กระแสจิตจริงๆของเราจะแค่ชาโลกีหรือความเป็นพระอริียเจ้าตอนนี้ถ้าจิตยังทรงแค่ชาโลกีอยู่ในตอนนี้มันจะเป็นแก้วธรรมดาเฉยๆจะเป็นแก้วใสเฉยๆถ้าแ,แก้วที่ผสมนิพพานายานชรามันจะเป็นแก้วใสสวยขึ้นแต่ว่าไม่มีประกายถ้าความเป็นพระอริียเจ้าคือพระโสดาบันปรากฏ จะปรากฏมีประกายรอบดวงจิตอันนี้ตอระวังนะถ้ามีประกายรอบดวงจิตเลาะบางๆอันนี้ไม่ใช่พระอริยเจ้าเป็นนักเจริญวิปัสสนาญาณแต่ยังไม่เข้าถึงพระอรัรกอสดาบันถ้าจิตมีกระแสใสเป็นแก้วแล้วก็เป็นประกายแผวพราริยับมีความลึกประมาณหนึ่งในสี่ของจิต ต้องดวงจิตมันเป็นดวงเป็นแก้วลึกไป1หนึ่งในสี่ขางจิตอย่างนี้จิตของท่านเป็นพระสดาบันในเมื่อจิตเข้าทรงเป็นพระสดาบันแล้วมันจะมีการถอยพระโสดาบัน,นไม่เสื่อมทํำยังไงก็ไม่เสื่อมถ้าเราเป็นถ้าเราเป็นพระาญิยะเจ้าขั้นหรือประสดาบันตอนนี้เราก็มาดูคนอื่นบ้าง เขาเลยเจตวิยานอยากจะรู้ใจคนอื่นในการอยากรู้ใจคนอื่นตอนเช้าเมื่อตื่นขึ้นมาต้องตรวจใจเราก่อนดูใจแล้วว่าเวลานี้สะอาดหรือสกปรกถ้าสําหรับท่านผู้ทรงทานโลกีถ้าจิตมันมัวพยายามข่มสมาธิให้ทรงมนิวอนตั้งสมาธิให้ทรงตัวประเดี๋ยวจิตมันจะเปลี่ยนสี จากมัวมัวจากสปกปรกค่อยสะอาดเื้องทีละน้อยละน้อยถ้าคมถึงที่สุดจิตจะเข้าถึงอุเบกขาคือชานสี่จิตจะเป็นแก้วใสสะอาดอันนี้จะทรงสมาธิดีมากถ้าซ้อมแบบนี้ตอนนี้ถ้าเราอยากจะดูใจคนอื่นเราก็ต้องซ้อมดูใจตัวเองให้คล่องพายเห็นคนปับ๊บเราอยากจะทราบว่าคนนี้ทรงฌานโลกีหรือเปล่าหรือว่าเป็นปุถุชนคนธรรมดา เราจะรู้ได้ทันทีว่าเขาทรงฌานโลก,กีหรือเปล่าหรือคนธรรมดาสมมติว่าถ้าเรามีกำลังใจใสขั้นถึงมระสดาบันเราจะรู้ใจคนอื่นได้แค่ประโสดาบันจะรู้สูงกว่านั้นไม่ได้หรือว่าเราได้ชันหนึ่งก็รู้จิตใจเขาแค่ัันหนึ่งได้ั้นสองสามสี่ก็รู้จิตใจเขาแค่นั้นหรืคงคารสดาบันก็รู้จิตใจแค่นั้นเรารู้สูงไม่ได้ ถ้าเขามีกําลังใจสูงกว่าเราเรามองเห็นแล้วจะมืดไม่เห็นดวงใจเขาไม่เห็นจิตไม่เห็นกระแสจิตของเขาอย่างนี้แสดงว่าท่านผู้นั้นมีกําลังใจสะอาดสูงกว่าเราตอนนี้ถ้าเราอยากจะทราบในเมื่อกําลังของเราไม่สามารถจะรู้ได้จริงๆแต่เราอยากจะรู้จะทําไงอันนี้ให้ติดต่อขอตรงขอบารมีตรงพระพุทธเจ้าตรง ขอถามดังว่าบุคคลน,นี้เป็นผู้ทรงชัยชันชั้นไหนเป็นพระเยยเจ้าขั้นไหนอยากจะรู้อันนี้ท่านบอกตรงแน่ตรงความว่าวันนี้ก็มายันกันแค่อยู่ตูปปาติยานมันยังไม่จบอ่ะเพราะอะไรขอทบทวนอี่งหน่อยหนึ่ง ว่าทุกคนที่ปฏิบัติได้แล้วอย่าคิดว่าเท่าที่ทําได้มันพอมันเต็มกําลังของมนโนยิทธิอันนี้ยังไม่ได้พอทำได้แล้วต้องคล่องจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งทิพยานต้องฝึกให้คล่องจริงๆว่าการคล่องจริงๆของทิพยานในการอยากรู้นี่อย่าลืมว่าเรารู้เองก็ได้ แต่ว่ากําลังใจของเราไม่แน่นอนนักรู้อาจจะผิดบ้างถูกบ้างและพลาดใครๆบ้างถ้าต้องการรู้ให้ตรงจรงิจรงๆให้ทูลถามพระพุทธเจ้าตรงจะไม่ผิดแต่ก่อนที่จะทูลถามพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องทําใจเป็นเบกขาซสก่อนคือท่างกาลังใจให้มีความแจ่มใสโดยมากใช้เจโตวริยานใช้ทิพยานเนี่ยเป็นกําลังของเจตวริยาน ดูจิตใจของเราก่อนว่าจิตใจเราใสาสะอาดดีแล้วหรือยังถ้าจิตใจเราใสาสอาดถึงขั้นแก้วยังไม่มีประกายก็ไม่เป็นไรหรือว่าถ้ามีประกายมีประกายแจ่มใสพอไหมเป็นแก้วสะอาดพอไหมถ้าใจเป็นแก้วสะอาดดีรประกายแพรวพรายระยับดีแสดงว่าเวลานั้นจิตเรเบิยดยาน ถ้าจิตเป็นเบคขายจานก็ไม่มีอุปาทายเขากินตอนนี้เราก็ถามตรงพระพุทธเจ้าจะไม่มีการผิดจากคำพยากรณ์ของพระองค์เลยแต่ว่าถ้าเราจับพระจับผูจิตกำลังโมมัว,มว,มวกิเลสกำลังครอบงำจิตจะกำลังคิดอยากเกิดขึ้นอยากจะรู้อุปาทานกินคิดว่าคนนั้นก็นชั่วคิดว่าคนนี้เขาดีอารมณ์นี้ยังมีอยู่ถ้าเป็นอย่างนี้จะถูกมาร แทนพระพุทธเจ้าการบังมานคือกิเลสสมานจับแสดงตนเหมือนพระพุทธเจ้าชัดเนจนแจ่มใสผ่องใสมากและพยายกรณ์ผิดดถูกๆไม่ตรงตามความเป็นจริงฉะนั้นขอบรรดาวิสุทธมณเฑนญาติยโยงพุทธบริษัทชายหญิงและมัตตบังข้อนี้มากวันนี้ก็พูดได้แค่นี้นะต่อที่ไปก็เป็นการแนะนําในการฝึกมโนโยิทธิอันที่พูดนี่ก็เป็นวิธี เป็นวิชาการกมโดนดยิี่ต้องใช้กันการฝึกกรรมฐานที่เรียกว่ามโนยิธิแปลว่ามีทิศทางใจอันดับแรกจะต้องสร้างทิพยานให้เกิดก่อนแต่ว่าก่อนอื่นทั้งหมดขอทุกคนก่อนที่จะภาวนาในเวลานี้ก็ได้ พระวจจะเจ้าได้นำให้แผ่เมตตาจิตไปในจักรวาลทั้งปวงคือทั่วโลกทั่วโลกทุกจักรวาลว่าใครจะอยู่ที่ไหนก็ตามเราจะเป็นมิตรที่ดีของท่านผู้นั้นเราจะไม่เป็นสัจรูกับใครคนก็ตามสัตว์ก็ตามในโลกนี้ถ้ามีความทุกข์ถ้าไปเกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุข สร้างกำลังใจแบบนี้ได้รมใจจะเยือกเย็นหลังจากนั้นก็ใช้ใจกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเทเวลคือเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้หลังจากนั้นก็ใช้ธรรมนาควบคู่กับลมให้ใจ เวลาให้ใจเข้านึกตามบรนณมะเวลาให้ใจออกนึกตามมาพะทะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาให้ใจเข้านึกตามบรนณมะเวลาให้ใจออกนึกตามมาพะทะเวลาให้ใจปล่อยไปตามเรื่องของร่างกายร่างกายให้ใจแรงให้ใจเบาก็เป็นเรื่องของร่างกาย อยาบังคับร่างกายเป็นติมังจิตเข้าไปรับารากถ้าจิตรู้ลมไม่ใจเข้ารู้ลมไม่ใจออกชอว,ว่าจิตมีสมาธิแล้วเป็นสมาธิแนนาปานุสติหลังจากนั้นก็ภาวนาควบให้ใจเข้านึกวนันะพระนี่รู้รู้เป็นสมาธิในภาวนาด้วยให้ใจออกเนื้อพาทะเป็นอรูรแล้จะเป็นนั้นว่ามีสมาธิสองขั้นสองอย่างร่วมกันคือนาปานุสติกับคำภาวนา ในขณะที่ภาวนาอยู่ขอทุกคนอยา่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเบ่งขาดถ้าไปอยากรู้อยากเห็นในตอนนั้นอารมณ์จิตจะพุ่งสร้างจิตจะไม่เป็นสมาธิไม่มีกาลังขณะที่ภาวนาอยู่นั่นเฉพาะต้องการให้จิตทรงกําลังทำตนเองความเป็นทิพย์ยังไม่เกิดความเป็นทิพย์จะเกิดได้ตอนต้องใช้ปัญญาตะกิเลส อันนีต้ต่อไปก็จะครูเขาจะแนะนําเวลาที่ครูเข้าไปแนะนำนะตอนนั้นให้ทุกคนเลิกจากภาวนาเลิกจะรู้ลมหายใจก็ออกเขาจะให้ภาวนาอยู่ประมาณสิบนาทีมีคนไปนั่งขา้างหน้าก็ดีแล้นั่งกลางวงกว็าตามทราบว่าเขาจะเข้าไปแนะนาเรื่องครูสอนพอเขาเริ่มเข้าไปแนะนําแล้วก็เลิกภาวนาเลิกรู้ลมหายใจก็ออก แต่ว่าเอาใจไปจดจอ่อที่เสียงที่เขาพูดเขาจะแนะนําในการด้านตากิเลสขณะที่จิตเราฟังเสียงธรรมะในการด้านใด้านตากิเลสอยู่เวลานั้นจิตก็จะว่างจากกิเลสความเป็นทิพย์จะเกิดในเมื่อความเป็นทิพย์จะเกิดตอนนี้ครูก็เห็นว่าความเป็นทิพย์มีแล้วแกบุคลบคลใดบุคคลหนึ่งก็ตามในวงนั้นนี่อาจจะเป็นหลายๆคนก็ได้ เขาก็อย่าถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้างอย่าลืมว่าเขาถามถึงความรู้สึกก็ไม่ได้ถามถึงตัวเขาคขาหมายถึงเทวดาดาวฟ้าหรือพระอริยเจ้าที่ท่านสงเคราะห์ถ้ามีความรู้สึกว่ามีอย่ายั้งตัวให้ตอบทันทีว่ามี ต้องมีความรู้จักมีความเข้าใจว่าความรู้สึกแรกถูกต้องเสมอไม่ผิดผิดหรือไม่ผิดไม่ต้องหัวเพราะเรากำลังศึกษาต่อไปเราจะถามว่าท่านคนนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเขาเป็นผู้หญิงผู้ชายเราก็ตอบตามความรู้สึกของเราเขาถามว่าท่านคนนั้นแต่งตัวสีอะไรถ้าตอบถูกอย่างนี้ก็แสดงว่ากําลังความคิดเริ่มมีให้ความเป็น จะได้กันย่อมไม่สม่ำเสมอกันบางคนได้จิตสะอาดมากจิตมีความรู้สึกเขาเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมากถ้าจิตสะอาดไปกลางจิตมีความรู้สึกจะเห็นภาพไม่ชัดเจนนักถ้าจิตสะอาดน้อยมีแต่ความรู้สึกจิตไม่เห็นภาพแต่ทั้งนี้ทั้งหมดให้เชื่อความรู้สึกของจิต หลังจากนั้นแล้วครูเขาจะแนะนําให้ไปพัะจุลามุนีเจดีสถานอันเป็นที่ธรรมสการของเทวดาและพรมที่นั่นเป็นที่บรรจุพระเกี่ยวแก้วกมวยผมพระพุทธเจ้าไปและจะพบพระพุทธเจ้าพระอารหันต์ที่นั่นพระเทวดากับพรมถ้าไปชมนวัสการที่นั่นพอสมควรกําลังใจดีเขาก็จะแนะนําให้ท่องเที่ยวไปสู่ภพนิพพาน สำรับญาติโยมที่ได้แล้วถ้ามีการซักซ้อมมาก่อนจะซักซ้อมคอยตั้งอารมณ์ใจยึดอริยสัจเขินทุกในร่างกายทุกในความเกิดทุกในความแก่ทุกในความป่วยทุกทุกในความตายเมื่อเห็นทุกอย่างนี้เราคิดว่าขึ้นชื่อว่าความเกิดอย่างนี้ไม่ต้องเราจะไม่มีต่อไปจะขอตายเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นก็จิตใจจับพระรูปประชงพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าท่าทิเคยเห็นแล้วให้ชัดเนจนแจ่มใสต่างกําลังตั้งกําลังใจคอยครูที่ผิานอย่างนี้ทุกท่านเวลาครูไปซักซ้อนจะมีสภาพชัดเนจนแจ่มใสและคล่องตัวมากอัาบรรดาญ,ญาโยงพุทธวรยสัตรตอนนี้ไปขอทุกท่านหันหน้าไปทางพระรูปเพื่อส,มา,าส,สม,าาอมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน